อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับแม่ เช้าวันนี้ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับ วันเสาร์ นะครับ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนนะครับ สัปดาห์หน้าก็ ก้าวเข้าสู่เดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ นครพนมเช้าวันนี้ จุดที่อยู่เนี่ยนะครับ ริมโขงนครพนมอำเภอเมืองนะครับ สิบ องศาอุณหภูมิที่ วัดได้นะครับ แต่ว่า ข้างเคียงนี่น่าจะยังเลขตัวเดียวอยู่นะครับ เช้าวันนี้ ก็ดูแลสุขภาพนะครับ โอ้โห อุณหภูมิ เจ็ด แปด เก้า สิบ องศานี่สำหรับเราคน พื้นราบนี่ <laughs> ถือว่าหนาวแหละ หนาวจริงๆนะครับ อื้อหือ ก็เอา โอ้ สถานการณ์ น้ำท่วมนะครับ เห็นความเสียหายความสูญเสีย แล้วก็ อื้อหือ ก็ได้แต่หวังนะครับว่า จะ ไม่มีอะไรมาซ้ำเติมอีกนะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ กอบกู้นะครับ ฟื้นฟู และก็เยียวยานะครับ แล้วก็หาทาง หาแนวทาง ป้องกันนะครับ ซึ่ง มันมี เรคคอร์ด ไว้แล้วนี่ ยังไงก็ละเลยไม่ได้นะครับ ส่วนจะแบบไหนนี่จะบูรณาการกันแบบไหนภาค รัฐเองซึ่งก็มีหลายหน่วยงานนะครับ รับผิดชอบ ผู้บริหารเองก็ แม่น้ำหลายสายนะ ประชาชนเองก็ ก็ได้แต่หวังว่านะ ยังไงเราก็ คนไทยด้วยกันนะครับ ในความเป็นเพื่อนมนุษย์ก็ต้อง มีความเห็นอกเห็นใจนะครับ หยิบยื่น น้ำจิตน้ำใจให้ความช่วยเหลืออะไรได้ก็ ให้กันนะครับ ก็ ละวางเนาะ อะไรที่ มัน จะทำให้เสีย โอกาสนะ โอกาสนี่สำคัญนะครับ ยังไงก็ต้อง ผ่านเหตุการณ์ ภัยพิบัติครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ เอ้า เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกภาคส่วนนะครับ รวมทั้งพี่น้อง ผู้ที่สูญเสีย ทั้งทรัพย์สินนะครับ กิจการ บุคคลนั้นเป็นที่รักนะครับ แต่ยังไงก็ขออยู่ด้วยความหวังนะครับ ยังไงก็การฟื้นฟูเยียวยาก็จะ ค่อยๆตามมานะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับ เตะกัน วันเสาร์ห้าคู่ วันอาทิตย์ห้าคู่ เออ นะ ครึ่งๆเลยนะครับ วันนี้ แมนซิตี้ เจอลีดส์นะลีดส์ยูไนเต็ดนะ เจอทีม ที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นมาจากลีกแชมเปี้ยนชิพ ก็น่าจะเป็นงานเบานะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ โอ้โห ซิตี้นี่แพ้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็มากลางสัปดาห์ก็ดันมาแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอีกนะครับคาบ้าน สองนัดซ้อนเลย ใช่ไหม ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ แต่แพ้แหละแพ้แหละนะครับ เลเวอร์คูเซ่นนี่คาบ้านแน่นอนแต่ว่าไม่แน่ใจเกมกับนิวคาสเซิลนี่ น่าจะน่าจะ เป็นทีมเยือนนะอืมแต่ สัปดาห์นี้ได้เล่นในบ้านน่าจะ ไม่ใช่งานหนักนะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับเป๊ปเองก็เถอะนะครับแถมยังมีข่าวสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเรื่องเกี่ยวกับคดี ความเก่าๆนะครับก็ตามมาหลอกหลอนอีกเอาเอาเอาว่ากันไปนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด <laughs> สัปดาห์ที่แล้วก็ เสียท่า เอ เอเวอร์ตันใช่ไหม <laughs> ในคาบ้านแน่แพ้เอเวอร์ตันคาบ้านนะครับสัปดาห์นี้ ไปเยือนคริสตัลพาเลสโอ้โห ลูกทีมของโอลิเวอร์กลาสเนอร์ <laughs> โอลิเวอร์กลาสเนอร์นี่ <laughs> ไม่รู้ผลจะมาเป็นยังไงเอ้าก็ดูไปฟุตบอลอะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะครับส่วน ผู้ที่ปราบ สองทีมยักษ์ใหญ่แห่งเมืองแมนเชสเตอร์ อย่างเอเวอร์ตันกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสัปดาห์นี้จะโคจรมาพบกันเองนะครับ <laughs> มันเป็นความบังเอิญ เหลือเกินนะอืมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรส่วนบิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้นะครับคู่ดึกวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่ง ปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซี เตะในบ้านใช่ไหมอาร์เซนอล รองจ่าฝูงอืมเชลซี จ่าฝูงเจอรองจ่าฝูงนะครับ ช่วงนี้ แฟนคลับหลายทีมก็อาจจะส่งใจไป แหมแอบเชียร์นะ <laughs> สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับตอนนี้แก็บ หกแต้มนะอืม จ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนี่ห่างกันหกแต้ม ไม่รู้ว่าจบเกม ดึกวันอาทิตย์ ข้ามวันเช้าวันจันทร์ ผลการแข่งขันจะออกมาอย่างไรก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับวันอาทิตย์ห้าทุ่มครึ่ง ปืนใหญ่พบสิงโตโอ้ จ่าฝูงพบรองจ่าฝูงส่วน หงแดงลิเวอร์พูลโอ้โห ช่วงนี้ ก่อนเกมนี่ <laughs> ไม่มีข่าวเลยนะครับ ใครได้เล่น ใครเจ็บ ใคร เป็นตัวจริง ใครเป็นตัวสำรองนะครับ มีแต่ข่าวอาร์เนอร์ชล็อต เจอร์เกนคล็อป <laughs> ชาบีอลองโซ โอลิเวอร์กลาสเนอร์นะ <laughs> ล่าสุดนี่รุยส์เอนริเก้นะ ซีดานก็ก็ยังมีมีชื่อมาพัวพันกับเขา อืม ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์นะครับ ไม่ใช่สิ ไปเยือนเวสต์แฮม โอ้ <laughs> ไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด พรุ่งนี้นะครับ น่าจะสามทุ่มเวลาในประเทศไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วง สำคัญเป็นโอกาส ที่ได้รับของอาร์เน ชล็อตนะครับ ก่อนเกมยังไงอาร์เน ชล็อตเป็นผู้จัดการทีม พาลูกทีม ไปเยือนเวสต์แฮมแน่นอนนะครับ ก็ หวังว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีนะครับ สถานการณ์ มันก็ น่าจะ ผ่อนคลายขึ้นนะครับ แต่ถ้าผลมันเป็นในทางตรงกันข้าม <laughs> คาดเดาได้ไม่ยากนะครับ ไม่บอร์ดสโมสร ก็ต้องเป็นอาร์เรชล็อตแหละต้อง ตัดสินใจนะครับ ความรับผิดชอบ ต่อ สโมสรนะครับ สโมสร เหนือทุกสิ่งนะครับ ยังไงก็ พรุ่งนี้ก่อนเกมมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาอัปเดตกัน วันนี้ก็ส่งใจไปเชียร์ ติดตามก็พอแล้วนะครับ ส่งใจไปเชียร์พี่น้อง ที่ได้รับ ผลกระทบจากอุทกภัยดีกว่านะอืม ตรงนี้ก็เห็นบรรยากาศการฟื้นฟู หลายส่วนก็เริ่มจะลดลาวาศอกแล้วก็ค่อย เห็นแสงสว่างค่อย เห็นโอกาสนะครับเอาเป็นกำลังใจให้ทุกส่วนนะครับ ยินดีทั่วกันวันนี้โอ้หนาวจริงๆดูแลสุขภาพนะครับ วันนี้สวัสดีครับ